วันนี้ขอนำเสนอนิทานเรื่อง ราชสีห์กับนายพราน การละครั้งหนึ่ง ในป่าอันเป็นที่อยู่ของบรรดาสรรพสัตว์ ได้มีพรานป่าผู้ขมังธนูคนหนึ่งเข้ามาล่าสัตว์ ทำให้สัตว์ทั้งหลายพากันเตลิดหนีด้วยความตกใจกลัว ยกเว้นพญาราชสีห์ผู้เป็นเจ้าป่าเพียงตัวเดียวเท่านั้น ที่ใจกล้าไม่ยอมหนี ทำท่าจะกระโจนเข้าต่อสู้กับนายพราน ทันใดนั้นนายพรานร้องห้าม ช้าก่อนท่านเจ้าป่า ข้าจะส่งทูตไปเจรจากับท่าน นายพรานพูดจบก็ยิงลูกศรไปถูกชายโครงราชสีห์ พญาราชสีห์ผู้เป็นเจ้าป่ารู้สึกเจ็บปวดส่งเสียงร้องโหยหวน แล้ววิ่งเตลิดเข้าไปในดงไม้ทึบ เมื่อหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งเห็นเจ้าป่าวิ่งเตลิดหนีมา จึงรีบเข้าไปสอบถามว่า ข้าเห็นท่านกำลังจะต่อสู้กับนายพรานไม่ใช่หรือ แล้วเหตุไฉนจึงหนีมา ทำไมท่านไม่ขับไล่ศัตรูของพวกเราออกไปจากป่า ราชสีห์ตอบกลับด้วยความครั่นคร้ามว่า เจ้าอย่ามายุข้าซะให้ยากเลย แค่ทูตของมันยังทำให้ข้าต้องเจ็บปวดถึงเพียงนี้ แล้วผู้เป็นเจ้านายของทูตจะมีฤทธิ์ขนาดไหน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้โง่เขลาย่อมไม่สามารถพิจารณาแยกแยะได้ว่า สิ่งใดคือเรื่องจริง และสิ่งใดคือกลลวง